สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้มาในคลิป กินข้าวจ้า กินข้าว ฝากกดติดตามช่อง ออมแอมยูโร แยก ข้าวหลาม Official ด้วยนะคะ มาเบิ่งสิกินข้าวผัดผักบุ้ง นี่ค่ะผัดผักบุ้ง นี่ ราดข้าวเลยค่ะ ผัดผักบุ้งราดข้าว ค่ะมาเริ่มกันค่ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อจ้า กินง่ายๆค่ะ ฟ้าวไป ขายของ มาจ้ะแซ่บแซ่บ
รางวัลตัวไหนบ้างครับ
บ่ทันได้ออกคือกันมื้อนี้
<laughs> ว่าเอ้า ว่า โอ้เจ้าอยู่ดีติ มีงานมาไหนบ่มื้อนี้
บ่มี
เออ
คันมีก็อยู่พู้นแหล้วแถวแก่งค้อ
โอ้ไปดอกไกลปานนั้น ก็ยังสิได้ขายบ่ได้ขายเนาะไปไกลปานนั้นก็ได้นะ
ขายดีบ่
โอ้มันฝืดๆอยู่เด้ผมว่า
คือกันนั่นล่ะ
เนาะ
มันฝืดมาหลายงวดแล้ว
ฮะ
ฝืดมาหลายงวดแล้ว
เออแม่นอยู่ บ่ออกติมื้อนี้
ออกอยู่ จักหน่อยพู้นล่ะ
ครับ
หมู่ร่วมอาชีพจ้ะ หมู่ขายลอตเตอรี่นำกัน เพิ่นได้ออกบ้านแล้ว เจ้าของบ่ทันได้ออกอยู่ คายากลูกน้อย กินง่ายง่ายนี่ล่ะ ฟ้าวกินฟ้าวไป
หนักของต้นแล้ว
โอเคละจ้า การกระทำใดวาจาใดคันบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจช่อง ยูโรออมแอม แยกข้าวหลาม Official ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ